ดู รถรุ่นยอดนิยมนะคะ กับการสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มของทางร้านอีกหนึ่งรุ่นนะคะ นั่นก็คือ Fortuner เนอร์ เนอร์ นะคะสำหรับคันนี้ค่ะ ให้ดูนะแผงข้างประตูเป็นสีประมาณนี้ สีหนังเนี่ยมันจะไปโทนครีมกับมีตัดกระเทานะคะอ่าแล้วก็ตัว คอนโซลนะคะ หรือว่าพลาสติกจะเป็นสีประมาณนี้นะคะ สวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์สีไหนที่เป็นสียอดนิยมสุดก็คือสีนี้เลย เป็นสีครีมค่ะ นะคะ อารมณ์รวมประมาณนี้ ก็ยังมีความเข้ากันนะคะ mood and tone ยังไปกันได้ดีค่ะ กับห้องโดยสารแล้วก็กรอบพลาสติกต่างๆนะคะ สำหรับสีเทียบกันจะได้ประมาณนี้นะคะ สำหรับรถคันนี้เนี่ยหุ้มเป็นเบาะสามแถวสามตอนเลยทีเดียว อารมณ์ก็คือได้ feel ประมาณนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขยับกล้องให้ดู อ่าประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะสำหรับแถวอื่นๆนะคะ สำหรับด้านหลังของเบาะคู่หน้าค่ะ ก็จะมีกระเป๋าใส่ของให้ประมาณนี้นะคะ ส่วนเบาะแถวสองหน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่กรอบพลาสติกต่างๆ คันโยกที่ปรับต่างๆนะคะ เบาะเนี่ยสามารถพับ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 ได้ยังไงก็จะสามารถพับได้เหมือนเดิม ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ เพียงแต่เขาก็จะมีมุมตรงนี้ค่ะ ประมาณนี้ อาจจะแบบไม่สนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามีความนุ่มของใย มีความหนาของใยที่เสริมด้านในนะคะ เป็นใยสังเคราะห์เกรดพรีเมียมเนี่ย ค้ำอยู่นิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีคำถามที่ถามว่าแล้วเบาะแถวที่สามเนี่ยพับเป็นยังไง เดี๋ยวมาพับให้ดูนะคะอ่ะโอเค ถ่ายให้ดูอารมณ์รวมบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเบาะแถวสามพับแล้วเป็นยังไงบ้าง เบาะแถวสามนะคะ ถ้าพับแล้วจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ อ่า ก็จะเป็นแบบเนี่ย สามเหลี่ยมอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะ จะไม่แนบลงมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า เดี๋ยวให้ลองพับข้างนี้ ปึ๊บ เพราะว่าเขามีลักษณะของใยที่มันดันกันอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเบาะแถวสามนะคะ เน้นคนนั่งนะ ก็สามารถสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มได้ แต่ถ้าสมมติว่า เน้นแบบพับเก็บอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะมี option ทางเลือกให้เหมือนกัน เป็นการหุ้มแบบเรียบสำหรับแถวสามนะคะ สามารถสอบถามและปรึกษากับคุณวุฒิเจ้าของร้านได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ ประมาณนี้นะสำหรับการแขวนเบาะนะคะ แขวนได้อยู่ไหม เป็นคำถามที่ ดิฉันถามขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องขึ้นมาทำให้ดูนะคะ ว่าแขวนได้ไหม อ่ะโอเค มาดูกัน เพราะว่าเขาเห็นมีความหนาอย่างนี้เนอะ ก็เลยมีคำถาม ก็ต้องกดให้มันแบบว่าแนบกันประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แขวน แขวนอาจจะค่อนข้างแบบต้องใช้แรงนะคะ นิดนึง โอเค ยังแขวนได้อยู่นะจ๊ะ ถึงจะแน่นแต่น้องก็ยังแขวนได้จ้า ประมาณนี้นะคะสำหรับเบาะแถว สาม ของ Fortuner สำหรับการสวมชุดหุ้มเบาะรถยนต์ดีไซน์โซฟาหนานุ่มค่ะ